ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 6 ราศีดวงเปลี่ยนเป็นดีขึ้น จากนี้เป็นต้นไป จะมีราศีไหนบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับดวง6ราศีดวงดีขึ้น เป็นการพยากรณ์ดวงภาพรวมจากอาจารย์บอย หรือหมอบอยเคลียร์ชัด นักพยากรณ์ระดับแนวหน้าของเมืองไทยอีกคน ที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก ได้ออกมาให้ข้อมูลไว้ว่า 6 ราศีนี้จะมีดวงดีขึ้น ได้แก่ราศี 1. ราศีเมษ 2. ราศีพฤษภ 3. ราศีกรกฎ 4. ราศีตุล 5. ราศีกุม และ 6 ชาวราศีมีนค่ะ สำหรับคนทั้ง 6 ราศีนี้ คือเธอมาดามาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตพลิกฟื้น ดวงปังกว่าเดิม จากลำบากเหน็ดเหนื่อย จากนี้จะมีเงินมากองอยู่ตรงหน้า เสียน้ำตาหยาดเหงื่อตอนต้น แต่จะโชคดีสำเร็จภายหลัง บริวารดีมีมิตรแท้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คนทรยศชอบแทงข้างหลัง จะถูกเจ้ากรรมนายเวรเช็คบิล ดวงดีมาถึงตัวแล้ว อย่าเป็นเสือยิ้มยาก ยิ้มสวยๆเข้าไว้ เพราะดวงจะสวยและรวยมาก คำแนะนำหาเวลาไปทำบุญ ถวายเป็นสังฆทาน เป็นการเปิดดวงให้กับตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ